เอาละครับทุกคนครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาทำ challenge นะครับไต่แรงโดยใช้ของจากแผนที่เสบียง และก็แผนที่เสบียงอันสีฟ้าเท่านั้นนะครับทุกคนครับมาดูซิว่าจะรอดหรือจะร่วงครับบอกเลยว่าเรากดใน rank สามดาวกันนะครับทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับผม stream ทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่ช่อง YouTube อุ้มเมอร์สตรีมและแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับสามารถมาดูเป็นกำลังใจอุ้มเมอร์ได้นะครับผมเวลาอื่นก็แล้วแต่อารมณ์นะครับผมอย่าลืมมาดูกันนะ อ่าก่อนที่เราจะไปลุยกันครับเดี๋ยวผมจะแบบว่าใส่แผนที่เสบียงลงไปนะแล้วก็ไอเทมเสริมทั่วไปเนี่ยผมก็จะขอแบบว่าใส่ยาแล้วกันนะครับทุกคนครับเนี่ยนะครับก็จะเป็นยาลงไปนะครับถ้าเราพร้อมแล้วครับไปลุยกันเลยดีกว่าครับฟาร์มของในแผนที่เสบียงแล้วก็เจ้าตัวตาสีฟ้านะครับมันเรียกตาอะไรผมก็ไม่รู้อ่ะทุกคนไอที่แบบว่ามันเป็นตาสีฟ้าทุกคนเวลาเราไปเปิดมันจะเจอยากับไอวอลอะไรแบบนี้ครับผมซึ่งเราจะฟาร์มของในแผนที่เสบียงแล้วก็เจ้าตัวตาสีฟ้านะครับเพราะว่ามันก็คล้ายแผนที่เสบียงซึ่งเราจะฟาร์มของในแบบว่าแผนที่เสบียงครับแล้วก็เจ้าตัวตาสีฟ้าเท่านั้นนะครับผมทุกคนอาจจะงงครับผมก็งงเหมือนกันครับผมเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับเพราะว่าเราต้องเข้าไปดูในเกมครับเพื่อให้เห็นภาพนั่นเองครับทุกคนครับมาครับทุกคนครับต้องลุยกันแล้วครับจังหวะนี้ครับเปิดไปเลยครับแผนที่เสบียงของเราอยู่ตรงพีคเมืองเดือดซะด้วยว่ะเอาไงดีวะ ไม่เป็นไรครับผมยังไงเราก็ต้องสู้อยู่ดีครับต่อให้มันจะเดือดแค่ไหนก็ช่างครับเราจะต้องสู้อยู่ดีครับทุกคนครับแผนที่เสบียงของเราโอ้โหไม่รู้ว่าจะเดือดไปไหนครับแต่ละเมืองครับที่แผนที่เสบียง drop ลงฮะโอ้โหโล่งโจ้งเลยครับโอ้โหมีตัวลงกับผมซะด้วยหายละเอาไงดีวะ อย่ายิงเรานะเพื่อน เอ็มหกศูนย์ครับผมวิ่งครับวิ่งหนีครับรออะไรครับ เฮ้ยอย่าไปยิงเราเราไปก่อน อ๋อผมรอดแล้วเว้ย เอาดิ เอ็ม หกศูนย์ หนึ่งกระบอกครับตรงนี้ครับนี่ไง ไอตัวตาล่าอีกอันเหมือนกันครับอุ้ยด้านหน้าเรามีตัวว่ะเปิดไปเลยครับตรงนี้ครับเปิดไปอีกครับหวัดดีเพื่อนเรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวสวยพี่สวย ก็มาดิครับวันนี้เรากดในแรงแดงสามดาวนะครับบอกเลยว่าตึงแน่นอนครับ โอ้โห ผมเพิ่งจะหลบมาจากตรงนั้นวันนี้ผมกลับไปอีกแล้ว โอเค กลับไปก็กลับวะสไตล์ก็แค่เริ่มใหม่แค่นั้นแหละผมบอกเลยโอ้โหเพิ่งจะหลบมาได้ว่ะต้องกลับไปอีกแล้วเหรอวะซึ่งบางคนอาจจะถามว่าทำไมแบบว่ามันเป็นคอนเทนต์เดิมนะครับซึ่งคอนเทนต์แบบนี้เนี่ยผมจะรีเมคทำทุกซีซั่นของเกม Free Fire ที่ re-rank มานะครับผมประมาณนั้นเลย re-rank ซีซั่นไหนนะครับผมก็จะมารีเมคทำให้ดูตลอดนะครับอยากให้ฟาร์มของจากจุดไหนหรือว่าจุดไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับเราจะได้แบบว่ามีสีสันในการเล่นสักหน่อยนะครับจะได้แบบดูสนุกเนอะ โอเคครับผมเก็บของมาได้ครับได้ยามาหกกล่องครับผม วิผมมีเหรียญเจ็ดร้อยเลยเหรอวะอู้เยอะนะเนี่ยเหรียญเราผมรู้แล้วผมจะทำอะไรผมจะไปแลกเจ้าตัวชีฟครับผมตรงตู้ครับเพราะว่าเราก็ฟาร์มของจากนี้นะคือผมจะไม่ฟาร์มของจากศพทั้งนั้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นศพไหนก็ตามนะโอเคเดี๋ยวปิดเก็บของก่อนอย่าลืมไปฮะไปเก็บชีฟกันก่อนครับ ซึ่งผมจะต้องแลกกระสุนให้เยอะเว้ยเฮ้ยผมไม่แลกชีฟแล้วผมขอแลกปืนชาร์จแล้วกันกับกระสุนแลกปืนชาร์จกับกระสุนแล้วกันครับทุกคนปืนชาร์จกับกระสุนต้องมาเว้ย ปืนชาร์จในตู้มีอะไรบ้างวะอู้ด้านหน้ายิงเราละโอ้โห เฮ้ยระเบิด อืม ด้านบนไม่มีตัวโอเค ปืนชาร์จครับมาหนึ่งอัน ลงมายังวะ โคโน่ไหมครับกระโดดปาดไปหนึ่งทีโป๊ะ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 ตั้งในวอลก่อน ต้องจูครับจังหวะนี้ครับ ถอยก่อนแล้วกันผมจังหวะนี้ไม่อยู่ละ โอ้โหใส่การยับเลยว่ะด้านหน้าเรา เปิดไฟครับหนึ่งทีครับ เรียบร้อยได้มาหนึ่งคิวครับตรงนี้ครับ มีเหรียญแค่สองร้อยว่ะยิงเราดิ ไม่เปิดเรายิงนะเพื่อนไม่เปิดเรายิงนะเพื่อน มา ที่ซ่อมก่อนอยู่ตรงนี้ซ่อมก่อนครับ ตรงบ้านโรงพยาบาลหรือเปล่าวะที่ยิงเมื่อกี้เนี่ยอ๋อบ้านสองชั้นเจอเลยฮะ อืมไม่ตายว่ะ จบเลยครับผมมีระเบิดหนึ่งลูกแล้วผมไปเอาระเบิดมาจากไหนเนี่ยวิทุกคนผมไปเก็บระเบิดมาจากไหนผมใช้ได้ใช่ไหม อ๋อรู้แล้วผมไปเก็บมาจากตาล่านี่หว่า ผมไปเก็บมาจากตาล่าสีฟ้าผมขอเป็นคนขี้ป๊อตได้ไหมอ่ะผมขอถอยก่อนได้ไหมล่ะผมขอถอยก่อนได้ไหมผมขออนุญาตเป็นคนขี้ป๊อตก่อนครับโอ้ด้านหน้ามีตัวว่ะ เรียบร้อยคิวเราระบบสั่งทำงานพอดีครับเมื่อกี้ครับก็เลยรู้ไม่ใช่อะไรขอป๊อตไหมครับขอป๊อตหนีจากตัวนั้นก่อนคือแบบไม่สู้นี่พูดจริงเลยคือผมไม่สู้เดี๋ยวไปหาเจ้าตัวตาสีฟ้าก่อนคือผมต้องการตาสีฟ้าต้องการเหรียญได้มาสี่คิวแล้วว่ะทุกคนผมบอกเลยว่าคนดูที่แบบว่าดูผมในเกมเนี่ยงงแน่นอนครับว่าทำไมผมไม่ฟาร์มไว้ทุกคนน่าจะแบบว่ามืนตืบนะครับทำไมนี่มันไม่ฟาร์มวะมันเดินไปมั่วเลยใช่ปะไปครับ challenge นี้ถือว่าเป็น challenge ที่แบบว่ายังบอกบอกสำหรับเราอยู่ challenge หน้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกกันนะครับผมทำได้หมดครับขนาดปุ่มปรับใหม่ยังทำและแต่ challenge ที่ยากจริงก็คือปุ่มปรับใหม่นั่นเองครับผมปุ่มแบบว่าปรับปุ่มเริ่มต้นเลยเป็น challenge ที่แบบโอ้โหยากจริงอันนี้ต้องยอมรับเลยเว้ยคือผมก็แบบว่าไม่ขอสู้อะทุกคนแค่นั้นแหละตอนแรกคิดว่ามันจะแบบง่ายๆทุกคนพอแบบว่าผมเล่นเอาปุ่มกระโดดปุ่มนั่งมาไว้ฝั่งซ้ายหมดปุ๊บแล้วไปเล่นแบบปุ่มเริ่มใหม่นี่คือแบบไม่ไหวครับผมเล่นยากมากคือแบบมันต้องแบบว่าฝึกจริงๆอ่ะทุกคนตอนนี้ถ้าผมตามล่าตาสีฟ้าไม่ทันสงสัยจะต้องแคมป์แล้วแหละครับทุกคนครับไอตาล่าสังหารสีฟ้าน่าจะหมดแล้วนะครับผมไอวอลเรามีสี่ลูกยาสองกล่องกระสุนอีกประมาณห้าสิบสี่นัดกับยี่สิบสี่นัดมันจะพอหรือเปล่ากระสุนเราทุกคนถ้าแคมป์บนนี้วงก็อาจจะบีบลงด้านล่างเวลาผมลงผมอาจจะโดนยิง แต่ถ้าอยู่ด้านล่างก็อาจจะโดนยิงเหมือนกันไปแคมป์ด้านบนดีกว่าครับ เราแบบว่าไปนั่งหายใจแบบว่าพักผ่อนเฉยๆนะ ต้นเกมลงมาก็เดือดซะขนาดนี้แล้วเราจะต้องแบบว่าไปหายใจพักผ่อนหน่อยครับวงแบบมันโคตรแบบโล่งโจ้งเลยอ่ะด้านหลังผมอ่ะ airdrop ลงมาอีกอือ ตายบอกว่าผมเนี่ยโอเคเดี๋ยวเรานั่งแคมป์ตรงนี้ไปก่อนครับทุกคนครับเดี๋ยวรอดูวงต่อไปครับวงจะบีบที่ไหนครับสรุปนะครับเกมนี้นะผมฟาร์มแผนที่เสบียงหนึ่งอันตาล่าสีฟ้าหนึ่งอันสองอันนะครับได้ของแบบนี้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนแต่ถ้าเจอตาล่าสีฟ้าอีกผมว่าน่าจะเยอะกว่านี้เว้ยยังดีครับที่แบบว่าเราไปแลกปืนชาร์จมาครับเราจะแบบสบายหน่อยนะถ้าแบบว่าเล่น เอ็ม หกสิบ ก็บอกเดียวเนี่ยมันก็แบบว่าเล่นยากนะทุกคนเนาะหยิบด้านล่างแน่นอนว่ะต้องลงก่อนแล้วฮะจังหวะนี้โอเคลงก่อนแล้วกันเรา เอาชัวร์ก่อนครับ ด้านบนก็ฝั่งนี้เนาะด้านล่างก็ฝั่งโน้นโอเคยังไงก็ต้องอยู่ให้รอดครับ ถึงเราจะ สู้ใครไม่ได้ครับเราก็ต้องสู้ให้ไหวครับ สิบห้าคนว่ะ ตึงมาก ผมสัญญาตัวเองเลยว่าผมจะไม่ไปแอบในบ่อจระเข้นี้เด็ดขาด เดี๋ยวตุยอุ้ยมีตัวขี่รถว่ะ ไม่เห็นเราใช่ไหม เปลี่ยนรถปะ เปิดไฟครับตรงนี้ครับ ชุบก่อนหนึ่งทีครับผม อู้กระสุนเหลือน้อยแล้วว่ะ เล่นไม่ได้นะครับต้องแอบว่ะทุกคน กระสุนผมเหลือน้อยแล้วว่ะ ไม่ได้ครับไม่ได้กระสุนเหลือน้อยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนยิงวะ ด้านหน้านี่ว่ะโอ้ผมไปแล้วผมไม่อยู่แล้ว แล้วผมมาอยู่กลางวงล้อมด้วยว่ะ มีตัวขี่รถซะด้วยครับสองตัวครับไปก่อนแล้วกันจังหวะนี้ต้องหาที่อยู่ครับอย่ายิงเราด้วยเพื่อนนี่ขอร้องจริง โอเคเดี๋ยวแคมป์ก่อนแล้วกันครับสักที่หนึ่ง อีกบ้านหลังหนึ่งอีกบ้านหลังหนึ่งโอเค โอ้ยรอดแล้วรอ สวยพี่สวย รอดอยู่ใช่ไหมจังหวะนี้โอเคนั่งแคมป์ไปครับแบบนี้ครับ เอาแบบเนียนๆก่อนทุกคน เราต้องเนียนก่อนขอเป็นสายแคมป์หนึ่งวันคือแบบตอนนี้ต้องดักฆ่าอย่างเดียวครับทุกคนครับถ้าไม่ดักฆ่าก็คือจบเลยโอ้ โหอยู่ในวงซะด้วยครับอุ้มเมอร์ผมนั่งรอแบบเงียบเลยเนี่ยคือแบบแบบเนียนจัดนะครับผมใครเข้ามาคือพร้อมเปิดอ่ะตอนนี้เอาจริงยิงไปดิใครเข้ามาคือแบบพร้อมเปิดอ่ะ มีตัวมาว่ะ ตรงไหนวะฝั่งนี้นี่ว่ะผมใส่กันแล้วว่ะ มันอยู่ใกล้ๆผมเลย เข้ามาดิน้อง ไปแล้ววะไปแล้วไปแล้วไปแล้วเออเออสวยสวยสวย ใส่กันไว้นะน้องอืมสวยมาก อยากลอยวะขอลอยได้ปะ มาขอเปิดหนึ่งทีมา แตกหนึ่ง เฮ้ย ขอโทษครับผมลุกหน้าหลังมาสะบัดไปหนึ่งทีแตกหนึ่งสวยพี่สวย ยาไม่มี แล้ว ผมเก็บของไม่ได้ ผมเก็บของไม่ได้แล้วพี่น้องยาผมเหลือสิบผมบอกเลยว่าคนนี้งงแน่ งงใช่ไหมเพื่อนว่าทำไมเราไม่เก็บของเพราะว่าเรามาทำคลิปนั่นเอง <laughs> ยาเหลือสิบว่ะ อย่าจอดนะเว้ยเอา อ่าแตกหนึ่ง ยิงรถได้พังเลย โอเคเอารถพังก่อนครับ อันแน่ไอ้สองไม่มีเหรียญวะ ดูก่อนครับผม ยาเรามีแค่สิบว่ะ ยังไงก็ต้องเล่นว่ะ อุ้ยระเบิดโอ้โหเกือบ กระสุนหมดละ เยี่ยมครับผม เนี่ย แอคจัช เด็กมันเอาได้ไง เกมที่ผมจบเลยวันคนอุ้ยแต่หล่อมากนะเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือตึงจัด โอ้เกมนี้บวกอยู่ ยี่สิบห้าแต้มเลยเกมนี้จบอันดับที่สี่ได้มาทั้งหมดเจ็ด kill ผมตบมือครับ mission ของเรา complete ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆที่ชอบนะครับในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมพาการกดไลค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหง่องเงี้ยวให้กับผมด้วยนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบาย